บายดีสบายดีพี่น้อง สบายดีเนาะ เอฟ ซี บ่าวแพงเนาะมื้อนี้ก็ เป็นมื้อแจกข้าวของทางไอ้คำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แจกข้าวเฮ็ดบุญนำเพิ่นแหละมื้อนี้ สิได้ไปเก็บดูก เก็บดูกมาครับบ่ได้ใส่ถาดดอกพี่น้อง สิใส่ห่อน้อยๆไว้ก่อนเนาะ เพิ่นสิแจกข้าวเพิ่นก็ ทำตามฮีตคองประเพณีของลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะคือเพิ่น ไปเสียชีวิตอยู่โรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นำศพเข้าหมู่บ้านก็ต้อง เลี้ยงหอเนาะพี่น้องเลี้ยงหอปู่ตาแล้วก็แปลงดิน เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของหมู่บ้านของชาวบ้าน น้ำโมงและบ้านศรีสว่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็สิได้เสียงัวพี่น้องเสียงัวเนาะเพื่อเลี้ยงหอปู่ตาแล้วก็ แปลงดินให้ ชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมันเป็นฮีตคองประเพณีพี่น้องเสียชีวิตอยู่ทางอื่นคือนำศพเข้าหมู่บ้านนี่ก็ต้อง แปลงดินให้ชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะแปลงดิน มันเป็นฮีตคองประเพณีถ้าเสียชีวิตในหมู่บ้านในเฮือน สิบ่ได้เสียเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือธรรมดา แต่เสียชีวิตอยู่บ่องอื่นนำมาหมู่บ้านก็คือ ทำตามฮีตคองประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแปลงดินแล้วก็ ล้างบ้านเนาะพี่น้องเนาะก็เลี้ยงหอปู่ตา เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้อง พี่น้องเพิ่นกำลังคั่วงัวเนาะ คั่วงัวแล้วก็ สิเอาไปเลี้ยงหอปู่ตาครึ่งหนึ่งแล้วก็สิเอาขึ้นไปงานแจกไอ้คำครึ่งหนึ่งพี่น้อง ดังไฟบรรยากาศก็อยู่ดอน ย่าง หอปู่ตาแหละพี่น้อง คนกำลังมา ขัวงัวพี่น้อง ทำตามฮีตคองประเพณีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ต้นไม้หลายร้อยปี คนกำลังมาพี่น้องเดี๋ยวกับผู้ใหญ่บ้านมาเนาะ หลายคู่หลายคนเหมือน กำลังคั่วงัว ตอนนี้ก็ ชาวบ้านก็ลงมาหลายแล้วพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มลงมาแล้วเนาะ ก็คั่วงัวเพิ่นก็สิ เอาขึ้นไปพุ่นครึ่งหนึ่งเลี้ยงหอปู่ตาครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องตามธรรมเนียมประเพณี ตามธรรม ทางนี้เพิ่นเฮ็ดหยัง
อืม สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังกัน
อันเราไม่หาพามเด้
เออไม้หาบหามเฮ็ดอันนี้บ่
ไม่หาพาม แมน
อ๋อ เฮ็ดไม้หาบหามพี่น้อง
หาพามกินสูบดินเพิ่น
อืมแม่เฒ่าโบ เฮ็ดไม้หาบหาม ทางนั้นก็ คนก็เริ่มมา
เรือก็เฮาสิเหลือเสือเผาอยู่หั่นจนจะตายแหละเปลี่ยนกันยามน่ะแต่ละมื้อน่ะมันหกเจ็ดมื้อ แต่จริงน่ะบัก บักโคมอนนี่มันมันออกไปอยู่ห้วยก็ดีถึงมือขับรถ ตอนออกหัวออกจากเรือนมาได้ตายแล้วลุกมา หมอนุมาบ่ได้ไปโรงเรียนตายแล้วตายแล้วก็บ่จักตายแล้วบัดนี้รถหมอนุรถไถมันก็ตายแล้ว
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ป่าแหละพี่น้องเพราะว่ามัน ไกลจากหมู่บ้านเด้พี่น้อง หอปู่ตาก็อยู่ไกลจากหมู่บ้านหลายเติบเนาะพี่น้อง กำลังมา สองยายมาแล้ว มาหาหน่อไม้นำบ่
เออ สบายดีพี่น้อง เปิดกระบอกกล่อง
เปิดแล้วเนาะ
เออ
สบายดี
มากินหอ
มากินหัวหอพี่น้อง
อืม
เลี้ยงหอปู่ตา
ล่างดิน
ล้างดินเนาะตามฮีตคองประเพณี
แม่น แม่น
เออ ตามที่ตามคลองมัน
เบิดหมู่บ้านเลยพี่น้องเอ้ยมานำกัน
อ๋อมาทางนั้นนี่บ่สนะ อืม เฮ้ย อันนี้ก็
มุยมุยแบบนั้นเนาะ มุยแบบนั้นก็พอตั้งนะ
นี่ก็ดังกองไผ่ ซอยกันคั่วงัวพี่น้อง ซอยกันคั่วงัว อืมคั่วงัวพี่น้อง
แบบใด
อืม เพิ่นสิคั่วงัวพี่น้อง ซอยกันเนาะ สิเลี้ยงหอปู่ตาแล้วก็ สิไปเฮ็ดงานแจกพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แจก สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ของน้องหลา ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเด้อพี่น้องบ่าวแพง สบายดีพี่น้อง ซอยสิ้นแล้วพี่น้องบ่าวแพงก็ได้ เลี้ยงหอปู่ตาเนาะพี่น้องเนาะก็แล้วก็ก่อนที่แจกข้าวให้ค่ำก็
สบายดีพี่น้อง
มาเลี้ยงหอปู่ตาตามฮีตคองประเพณีก่อนพี่น้อง
บ้านเฮาเนาะ
บ้านเฮาเนาะ
ควรนั่งสูบยานะครับไม่กระดุดมันนะ
เด็กซอยพี่น้องบ่าวแพง
นั่ง
ผู้สาวได้พี่น้องเป็นตากล้องให้บ่าวแพง ตากล้องก็บ่ปากบ่ตี นั่งยิ้มอยู่เป้ยเป้ย
ชาวท่อมชาวเคยกับบู้บ่
แม่น
เคยเคย โอ้ยตายตายเล่งลงลำต่ำครับนี่
มาอันละปะนั่นแม่
เอ้า เฮานั่งเนาะ
มันได้ซอยแล้วนะคะ ต้องเอาไปโทษไป
ไปแล้ว นี่
จักดิหัวจักคน
อันนี้ คือเอาเขา สิเอาไปเข้าหอปู่ตาอันนี้
อ้าว
มี
เชิญพระเจ้าค่ะ
มีตับ มีไต มีครบ
ยังบ่มีเลือดมียา
<laughs>
แล้ว นี่ เออจะใส่เลือดแล้วว่า เอาเอามาอยู่ได้ผูกกระต่ายอินผูก
มาเราแรกกูใส่เอาเราต้องเขาแทงนะ
ตัวสี
กูกล้าลง
ละขาวเบ้อนะ ละแดงบ่
อันนี้คือ ผู้เว้า
งาวเลยน้อยเนาะ เอา
ทางนี้ซอยหนัง
เอาไปเลย
ใช้เราเพีย
แล้วละ
เพียเข้าไปเลย นี่นี่นี่เก็บเอาเลยนะ
ยกถอยออกให้แน่ตามยกไปแน่นะหลายคนอยู่ลิ้นเลือดนะ
ไม่ไปไหน
เลือดเอาออกมาเอาบ่เลือด
เอาลูกมือเลยเนาะ มันบ่ได้คนเลยนะ
ยกไปเลย
ลาบเลือดเขาหอ ลาบเลือด ถวายปู่ตา
จอบปลาเปื่อยระบาดนี่
ปลาเปื่อย ทางนี้ปลาเปื่อย
แก่แล้วมันขาเฮา
อันนี้หัวงัว เอาเขาหอคือกัน
หัวหน้า นังเอาไปเลยลูกเครื่องโล
อันนี้ก็เจ้ามากินนำ
มามามากินซอยจุ
นี่ก็คือหอปู่ตาเนาะทุกคน <coughs> ก็สิมีเฒ่ามีแก่ นี่
สวัสดี พี่น้อง
โดยสบายดี
นี่เด้อเพิ่นมาแล้วเอาหัวกับหอ
งัวล่างบ้านล่างเมืองให้ดีแห้ง
มีเฒ่าเพิ่น
นี่ก็หมอเพิ่นสิต้มพี่น้อง ต้มเนาะ เฮ็ดต้ม อยู่กลางป่ากลางดอนพี่น้อง ชาวบ้านก็มาซอย ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะรวมแรงรวมใจ บรรยากาศเลี้ยงหอปู่ตา
เฮ็ดก็ให้เบิ่งเบิ่งคนหน่อยหลายก็เบิ่งคนเยอะ มันก็ปันมากินนำ เบิ่งคนเฮ็ดกินนำอยู่แล้ว
สิซอยพี่น้องซอยกัน
หลายหลาย
ปันเนั่นแน่
เลี้ยงหอปู่ตาก็ก็สิได้กินเบิดซุคนเนาะพี่น้องเนาะคนในหมู่บ้านนี่ ก็ฮ้องมาเบิดซุผู้ซุคนเพราะว่า เป็นการ เสียเคราะห์เสียเข็ญเว้าง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ล้างบ้านล้างดิน
หัวน้ำหัวนั่นเด้พวกน้ำหัวนั่น
เพื่อบ้านเราก็สิมีความสงบสุข
เอาไปตัวนี้แล้วนี่เนาะ
ฝนฟ้ามาตามฤดูพี่น้องตามฮีตคองประเพณีเก่าแก่ สืบสานกันมาพี่น้องเอ้ย
มาใช้แหละไปกับกู อยู่เฮือน ตาเขาเจ้าเด้ อืม ตา ห้าพัน
ล้มงัวเป็นโตพี่น้องเอ้ยเลี้ยงหอปู่ตามื้อนี้ก็ได้ แล้วก็ครึ่งหนึ่งก็สิเอาขึ้นไปงานแจกเนาะ บ่าวแพงก็ สิหลังจากแล้วนี่ก็สิได้ขึ้นไปซอยเวียก อยู่เรือนอ้ายคำพู้นแหละพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าชมเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดนี้บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน รอเบิ่งรอชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะสิเป็นแนวใดเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี